สำหรับงานที่ต้องการตัดมุมโค้ง ตัดวงกลม ที่ต้องการความคล่องตัวในการใช้งานนะครับ แนะนำเป็นเลื่อยจิ๊กซอว์ไร้สายของ OSUKA นะครับ จะเหมาะกับงานไม้ประเภทนี้มาก ตัดมุมได้ สี่สิบห้า องศา ระยะชัก ยี่สิบหก มิล ความเร็ว แปดร้อยถึงสามพันแปดร้อย รอบต่อนาทีเลยนะครับ มาดูทดสอบการตัดไม้ดูนะ ก่อนอื่นให้ปรับการแกว่งของใบเลื่อยก่อนนะครับ ผมจะใช้ประมาณเบอร์สาม ส่วนเบอร์ศูนย์เอาไว้ตัดเหล็กนะครับ ส่วนความเร็วก็จะปรับประมาณที่ระดับหกนะครับ ในการตัดไม้อัด ไม้อัดที่ใช้นี่จะเป็นไม้อัดตาภูเขาขนาด สิบ มิลนะครับ การกินเนื้อไม้ของเครื่องก็ถือว่า smooth อยู่นะครับ ตัดไม้อัด สิบ มิลหรือ สิบห้า มิลทำเฟอร์นิเจอร์ได้สบายเลยนะครับ หรือต้องการตัดมุมโค้ง ตัดแบบซิกแซก ไม่ว่าจะเป็นมุมโค้งแคบมุมโค้งกว้าง ตัวเครื่องสามารถตัดได้ตามมือเลยนะครับ ไม่มีอาการสะดุดของเครื่องเลยนะ กับการตัดมุมโค้งของเลื่อยจิ๊กซอว์ตัวนี้ ในคลิปจะเป็นความเร็วระดับหกนะครับ จะใช้ความเร็วสูงสุด มาดูในส่วนของโหมดความเร็วออโต้กันเลยนะครับ จะลองตัดให้ดูความแตกต่างนะครับ ว่าความเร็วตอนใช้งานจะเป็นประมาณไหนนะ ลองดูคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ในการตัดเมื่อความเร็วเครื่องลดลงนะครับ ตัวความเร็วก็จะปรับให้อัตโนมัติเลย น่าจะประหยัดแบตเตอรี่ไปได้ส่วนหนึ่งเลยนะครับกับโหมดนี้ มาดูในส่วนไกด์นำตัดที่เขาแถมมาให้ในตัวเครื่องนะครับ ตัวไกด์นำตัดจะช่วยได้เยอะเลยนะครับกับเลื่อยจิ๊กซอว์จะช่วยให้การตัดมีความตรงแล้วก็แม่นยำมากขึ้นด้วยนะครับ ก็ถือว่ามีฟังก์ชันให้ครบครันเลย เหมาะกับสาย DIY มากเลยนะครับ ถ้าอยากตัดมุมองศานะครับตัวเครื่องก็สามารถตัดได้นะ ตั้งมุมการตัดได้สามรูปแบบนะครับ จะเป็นศูนย์องศา ยี่สิบสองจุดห้า องศา แล้วก็ สี่สิบห้า องศานะ การกินไม้ของตัวเครื่องก็สามารถกินได้แบบลื่นๆเลยนะครับ เมื่อใช้งานเสร็จการถอดใบออกก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ หมุนตรงหัวจับใบเลื่อยค้างไว้แบบนี้นะครับ เราก็สามารถดึงเข้าหรือใส่ได้เลย การใช้งานโดยรวมนะครับ ถือว่าเหมาะกับพี่ๆช่างที่ต้องการใช้งาน DIY งานทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ มีฟังก์ชันให้ใช้งานหลากหลาย การตัดไม้เข้าไม้ก็ถือว่าแม่นยำอยู่นะครับ โดยรูปทรงที่เป็น T model ทำให้ใช้งานง่าย แนะนำให้ใช้กับแบตเตอรี่ขนาด สี่ แอมป์ขึ้นไปนะครับ กับเลื่อยจิ๊กซอว์ไร้สายรุ่น OCJS แปดหกหก สามารถเข้าไปเช็คราคากันได้ที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างเลยนะครับ ปักหมุดร้านไว้ให้แล้วนะครับ